ปัญหาทางใจ มีทางแก้ไข จะเครียดจะเหงาจะเศร้าหรืออ่อนล้าสับสนวุ่นวายมากมายปัญหา มีทุกข์ทางใจ ระบายออกมา ชีวิตมีค่า แวะมาเติมวัคซีนใจ
สวัสดีค่ะพบกับรายการวัคซีนใจโดยกรมสุขภาพจิตทุกเช้าวันเสาร์ค่ะ 6:20 น.จนถึง 6:30 น.ทาง TNN ช่อง 16 ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ฉันต้องบอกว่าเรื่องราวน่าสนใจ 10 นาทีหลังจากนี้อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนทีเดียวนะคะเพราะว่าเราจะคุยกันเรื่องสถานการณ์โควิด -19 ที่มีผลกระทบต่อจิตใจของเด็กๆค่ะในภาวะปกติเด็กๆก็จิตใจเปราะบางอ่อนไหวอยู่แล้วนะคะแล้วในภาวะที่ไม่ปกติเด็กต้องได้รับผลกระทบอะไรบ้างวันนี้รายการวัคซีนใจได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตค่ะแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์จะมาพูดคุยกับเรานะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านอธิบดีคะขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการค่ะโควิด -19 ค่ะกระทบกับคนทุกวัยฉันเชื่อว่ากลุ่มหนึ่งที่น่าเป็นห่วงแล้วก็เราต้องดูแลเพราะว่าเขาจะเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆที่เติบโตในวันข้างหน้าคือกลุ่มของเด็กๆค่ะ
ค่ะ ใช่เลยค่ะสายนางงามต้องคุยเรื่องเด็กค่ะพลาดเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะปัญหาผลกระทบของโควิด -19 กับเด็กๆ
ค่ะหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าพอพูดถึงเด็กๆปุ๊บจะนึกถึงว่าอ๋อเด็กๆอดไปโรงเรียนนะคะเด็กๆเสียโอกาสในการเรียนรู้ที่โรงเรียนเด็กๆติดเกมเยอะซึ่งถามว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นปัญหาที่เด็กๆต้องเผชิญจริงหรือไม่จริงค่ะ แต่อันที่จริงแล้วมันยังมีอะไรที่มากกว่านั้นนะคะเวลาที่เด็กๆเนี่ยอยู่ในสภาพของสังคมที่มีโรคติดต่อร้ายแรง เขาจะสามารถรับรู้ถึงความเครียดของพ่อแม่ได้
เรียกว่ามันเป็นพลังลบที่รวมอยู่ด้วยกัน
อยู่รายรอบตัวเขาเลยทีเดียวค่ะเขาอาจจะไม่รู้ว่าโควิด
ค่ะ
-19 คืออะไรมากมายนักสำหรับกลุ่มเด็กเล็กแต่เขารู้ได้ว่าทำไมพ่อแม่ถึงไม่ได้ให้เวลากับเขาเหมือนเดิมทำไมรอยยิ้มที่เคยมีมันค่อยๆหายไป ทำไมคุณพ่อคุณแม่หันมาขัดแย้งกันมากขึ้นทำไมผู้คนดูเหมือนว่าจะไม่สามารถหาขนมหาสิ่งที่เขาอยากได้มาให้เขาเหมือนกับที่เคยได้มาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยเป็นรายละเอียดเล็กๆที่มีผลกระทบยิ่งใหญ่ต่อจิตใจของเด็กๆถ้าขยับลงไปเล็กกว่านั้นนะคะเด็กเล็กๆทั้งหลายที่กำลังเติบโตเนี่ย จะว่าไปแล้วการได้มองเห็นหน้าของพ่อแม่ การได้อยู่ในอ้อมกอดที่ใกล้ชิดของพ่อแม่แล้วก็คนรอบข้างสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรียกว่าการเรียนรู้ผ่านการกระตุ้นผ่านสัมผัสต่างๆที่มีความหมายกับเขาแต่พอเราบอกว่าต้องรักษาระยะห่างจึงจะจับเด็กที่แสนจะน่ารักสักคนหนึ่งอยากจะกอดลูกให้แบบสบายใจสักทีหนึ่ง
ไม่ได้แล้ว
ทำไม่ได้ต้องทำอย่างระมัดระวังมากๆนะคะวันหนึ่งที่เคยกอดได้ตลอดวันก็อาจจะกอดได้เหลือแค่อาบน้ำฟอกตัวเสร็จเรียบร้อยกอดได้หนึ่งครั้งก่อนนอนเท่านั้นนะคะซึ่งมันก็หายไปอย่างมากมายเรื่องของการมองเห็นสีหน้าสีตาพ่อแม่นะคะเรารู้ค่ะว่าการแสดงออกทางสีหน้าของผู้ใหญ่นั้นเนี่ย เป็นเหมือน ตำราเล่มใหญ่ของลูกๆเลยนะคะแต่เจ้าหน้ากากเนี่ยค่ะ มาเป็นอุปสรรคการเรียนรู้ของเขาค่ะ
มีอันนึงค่ะคุณหมอคะงั้นได้ยินเลยค่ะบอกว่าทำไมพ่อไม่อุ้มหนู เหมือนกับพ่อเคยอุ้มทุกวันเลยวันนี้ถามว่าทำไมพ่อไม่อุ้มหนู
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเหตุการณ์คำถามของเด็กแบบนี้เนี่ยค่ะในทางสุขภาพจิตเราต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะสิ่งที่จะต้องบอกว่าต้องห้ามก่อนนะคะต้องอย่าไปบ่นว่าเด็กกำลังยุ่งอยู่อย่ามาอ้อนอะไรอย่างเงี้ยห้ามเลยเชียวนะคะทำไมพ่อไม่อุ้มหนูอยากให้ฟังด้วยใจค่ะว่าอุ้ยหนูอยากให้พ่ออุ้มใช่ไหมลูกนะคะย้ำให้เขารู้ว่าเราเข้าใจความรู้สึกของเขาและถ้าหากว่าอยู่ในภาวะที่อุ้มได้ อยู่ในภาวะที่อุ้มได้เช่นคลุกคลีกันอยู่ในบ้านอยู่แล้วเนื้อตัวไม่ได้ออกไปสุ่มเสี่ยงกับการสัมผัสโรคอะไร กรณีอย่างนั้นเนี่ยแนะนำว่าอุ้มเลยค่ะ ให้อาหารใจที่เขารอคอยทันทีเลยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นบุคลากรที่ออกไปตรวจคัดกรองมา
ต้องไปสัมผัส
ค่ะตัวเย็นๆมายืนอยู่ห่างลูก2 เมตรแล้วลูกก็ตะโกนบอกว่าทำไมพ่อไม่อุ้มหนู ก็อย่าเพิ่งอุ้มค่ะตะโกนส่งเสียงไปบอกว่าอุ้ยหนูอยากให้พ่ออุ้มใช่ไหมลูกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพ่อขอเวลาแป๊บหนึ่งตอนนี้เชื้อโรคเยอะแยะเลยนะคะอุ้มหนูส่งใจไปอุ้มหนูก่อนเดี๋ยวพ่อไปล้างตัวแล้วเดี๋ยวมาดูซิเราอุ้มกันให้ใกล้ๆเลยดีไหมนะคะ
ดูน่ารักนะคะ
ตอบสนองเข้าไปเลยค่ะ
ดูน่ารักเลยล่ะค่ะเมื่อก่อนเคยไปทานข้าวนอกบ้านนะคะตอนนี้ไม่ได้ออกไปทานข้าวนอกบ้านไม่ได้ใช้ทำกิจกรรมนอกบ้านร่วมกันเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะสร้างบรรยากาศในบ้านเนี่ยให้เหมือนปกติแบบเดิมที่เราออกไปนอกบ้านได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะความยากอยู่ตรงที่ว่าเราไม่มีทางที่จะทำให้มันเหมือนเดิมได้ แต่ว่าเราคงจะต้องยอมรับสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะพอทำทดแทนกันได้นะคะเมื่อออกไปนอกบ้านไม่ได้เราก็พึงจะต้องมีกิจกรรมที่เหมาะสมอยู่ภายในบ้านนะคะอย่างเช่นเดิมทีนี่เสาร์อาทิตย์ออกไปทานข้าวกันตอนนี้ออกไปไม่ได้แล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นไม่ใช่เสาร์อาทิตย์แล้วค่ะทุกวันมาปรุงอาหารร่วมกันดีไหมใช้เวลาคลุกคลีตีโมงกันมากขึ้นเด็กๆไม่ได้สนุกเพียงเพราะได้ออกไปแต่เด็กๆเนี่ยสนุกและมีความสุขมากกว่าเพราะได้อยู่ใกล้ชิดกับพ่อแม่ในบรรยากาศที่เป็นบวกบรรยากาศที่รักกันใส่ใจกันชื่นชมกันซึ่งเราสามารถสร้างตรงนี้ขึ้นมาทดแทนได้เป็นอย่างดีค่ะและสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่สามารถอยู่ในบ้านเดียวกับลูกได้ด้วยข้อจำกัดสารพัดอย่างคุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยชัดเจนมากต้องไปทำงานกลับบ้านมาก็เกรงว่าจะเอาเชื้อโรคมาฝากลูกๆนะคะ ถึงแม้จะอยู่ห่างไกล อย่าว่าแต่พาไปกินข้าวข้างนอกเลยนะคะกินข้าวด้วยกันสักมื้อก็แสนจะยากอยู่แล้วกรณีอย่างนี้เนี่ยจงใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะคะสื่อสารสารพัดชนิดที่ถ้าเห็นทั้งภาพด้วยได้ยินเสียงด้วยนะคะไลน์คอลคุยกัน อะไรต่อมีอะไรเหล่านี้จะดีกว่าที่จะห่างหายกันไปเพราะกลัวว่าลูกจะติดเชื้อโรคจากตัวเรานะคะ
คุณหมอพูดถึงไลน์เนี่ยเป็นคำถามที่คุณผู้ชมที่ถามเข้ามาทาง Facebook Fanpage ค่อนข้างมากค่ะว่าพอลูกอยู่บ้านนานๆติดเกมบ้างล่ะนะคะ
ค่ะ
บางทีไลน์คุยกับเพื่อนซึ่งเราก็ไม่รู้เมื่อก่อนนางบอกว่าไปดูคอมนะลูกเล่น Facebook เล่นอะไรกับใครตอนนี้เล่นไลน์
ค่ะ
แม่เดินมาลบอีกอย่างเงี้ยค่ะก็เกิดปัญหากับเด็กเนี่ยค่ะมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะสิ่งที่สำคัญก็คืออย่าเพิ่งรีบปฏิเสธสิ่งที่เด็กทำทันทีนะคะเขาก็คงทำอย่างอื่นละถ้าเขามีทางเลือกที่ดีกว่านั้นแต่สำหรับเด็กที่เป็นช่วงวัยเรียนต่อเนื่องกับวัยรุ่นเนี่ยความสนใจในเรื่องเพื่อนฝูงแล้วก็สังคมภายนอกยังมีอยู่เพราะฉะนั้นความรู้สึกอึดอัดกับสภาพที่จำเจเฉพาะคุณพ่อคุณแม่หรือสมาชิกในครอบครัวเนี่ยเกิดขึ้นแน่ๆ เขาจะหันเหไปคุยหรือไปติดไลน์ติดแชทกับเพื่อนๆเนี่ยเราคงต้องทำใจส่วนหนึ่งให้ยอมรับค่ะว่านี่คือธรรมชาติของเขาที่แสวงหาสังคมเพื่อนฝูง การยอมรับในที่นี้เนี่ยหมายถึงยอมรับการแสดงออกที่เหมาะสมของเขาและก็ช่วยปรับแต่งการแสดงออกที่เกินความเหมาะสมของเขาไปทีละน้อยทีละน้อยด้วยความเข้าใจนะคะถ้าเขากำลังแชทอยู่อย่างเมามัน สิ่งที่อยากจะห้ามก็คืออย่าไปแบบดุเขา
ดึงโทรศัพท์ไปจากมือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มันจะเปลี่ยนเรื่องของบรรยากาศของลูกติดเกมลูกติดแชทให้กลายเป็นความรุนแรงในครอบครัวซึ่งไม่ได้ดีไปกว่ากันเลยค่ะ
ก้าวร้าว ก้าวร้าวขึ้นมาทันที
ตรงข้ามอาจจะแบบยืดหน้ายืดตาไปโอ้ลูกเห็นคุยอยู่นานเลยหิวน้ำไหมจ๊ะกินขนมไหมลูกอะไรทำนองนี้บอกเพื่อนด้วยว่าแม่ก็คิดถึงลาอยู่ฝั่งนั้นสบายดีหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ทำให้เขารู้สึกว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของวงจรการสนทนาของเขาได้และถ้าหากว่าเขาคุยอะไรกันนานๆก็อาจจะแซะถามได้ว่าวันนี้คุยนานเชียวมีเรื่องอะไรน่าตื่นเต้นไหนเล่าให้แม่ฟังบ้าง แบบนี้ก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเราเนี่ยต่อต้านหรือว่าปฏิเสธพฤติกรรมต่างๆของเขาแล้วก็ยังคงสัมพันธภาพที่ดีต่อกันได้ค่ะ
วันนี้ฉันฟังคุณหมอแล้วนะคะรู้สึกอย่างหนึ่งเลยค่ะเลี้ยงลูกในภาวะปกติก็เป็นเรื่องยากอยู่แล้วเลี้ยงลูกในภาวะที่ไม่ปกติแล้วยังมีวิถีใหม่เข้ามาอีกนี่ยิ่งยากกว่านะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตค่ะคุณหมออัมพรเบญจพลพิทักษ์เป็นอย่างมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณ ค่ะยินดีค่ะ
อย่าลืมนะคะฟังด้วยหัวใจและใช้หัวใจในการดูแลเด็กๆค่ะจิตใจเป็นเรื่องสำคัญนะคะความบอบบางไม่ใช่ความผิดแต่การดูแลอย่างทนุถนอมด้วยหัวใจของเราด้วยหัวใจของพ่อแม่และทุกมือที่โอบอุ้มเด็กๆของเราเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ ติดตามรายการวัคซีนใจได้ทุกวันเสาร์นะคะ 6:20 น.จนถึง 6:30 น.ทาง TNN ช่อง 16 ค่ะ และอย่าลืมค่ะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ใน Facebook Fanpage วัคซีนใจนะคะ หรือถ้ามีปัญหามากๆ แล้วก็ 1323 ของกรมสุขภาพจิต โทรได้ 24 ชั่วโมงค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
จะเครียดจะเหงาจะเศร้าหรืออ่อนล้าสับสนวุ่นวายมากมายปัญหา มีทุกข์ทนใจ ระบายออกมาชีวิตมีค่า แวะมาเติมวัคซีนใจ